สถานการณ์ภาคใต้นะครับถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่ แต่ว่าชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต่างออกมาฉลองวันฮารีรายอ หรือว่าตรุษอีดิลฟิตรีกันอย่างคึกคักนะครับคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนรายงานครับ
ประชาชนชาวไทยมุสลิมร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลวันตรุษอีดิลฟิตรีหลังจากที่สิ้นสุดการถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนโดยบรรยากาศที่จังหวัดนราธิวาสคึกคักมากครับประชาชนต่างหลั่งไหลมาละหมาดกันที่มัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสนับพันคนท่ามกลางบรรยากาศรอยยิ้มแห่งความสุขและการจับมือโอบกอดให้อภัยซึ่งกันและกัน
ชาวไทยมุสลิมในจังหวัดนราธิวาสสวมเสื้อผ้าใหม่สีสันสดใสมาร่วมละหมาดฮารีรายออีดิลฟิตรีตั้งแต่เวลา 7:30 น.โดยมัสยิดทุกแห่งมีการละหมาดอย่างพร้อมเพรียงกันโดยเฉพาะที่มัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสได้จัดให้มีการละหมาดกันที่บริเวณลานหน้าอาคารมัสยิดด้วยเพื่อรองรับจำนวนประชาชนนับพันคนที่หลั่งไหลมาละหมาดจากนั้นมีการบรรยายธรรมและร่วมกันจับมือสลามโอบกอดมาอัฟหรือการให้อภัยซึ่งกันและกันในสิ่งที่ได้ล่วงละเมิดไปพร้อมทั้งได้กล่าวอวยพรสลามัตฮารีรายออีดิลฟิตรีซึ่งหมายถึงสุขสันต์วันตรุษอีดิลฟิตรี
ให้พี่น้องมุสลิมโดยเฉพาะใน จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ประเทศไทย ก็จง ร่วมใจร่วมกันสามัคคี และก็ช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สลามัตฮารีรายาอีดิลฟิตรีครับ
วันตรุษอีดิลฟิตรีนับเป็นวันสำคัญมากทางศาสนาอิสลามที่กำหนดให้เป็นวันรื่นเริงเฉลิมฉลองหลังจากที่ได้ถือศีลอดตลอดทั้งเดือนรอมฎอนอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญคือการเยี่ยมญาติพี่น้องเพื่อให้อภัยซึ่งกันและกันโดยครอบครัวของนายรำลีและนางเจ๊แยบินมามะซึ่งเป็นผู้อาวุโสในตระกูลทุกปีจะมีลูกหลานมาเยี่ยมในวันอีดิลฟิตรีซึ่งปีนี้มากันทั้งหมด6ครอบครัวจำนวนกว่า30คน
Jadi anak cucu mari ziarah semua orang tua. Kalau orang tua rasa suka hati lah kata.
Orang mari Malaysia, duduk kampung-kampung kita ni pun pakat pergi ke Melaka. Ada orang tua sore ni pakat mari jumpa orang tua.
ญาติที่อยู่ห่างไกลก็จะเดินทางกลับมาเยี่ยมและคารวะผู้อาวุโสรวมทั้งญาติพี่น้องครอบครัวนี้เดินทางมาจากรัฐตรังกานูประเทศมาเลเซีย
Saya sebagai wakil Umi dan Abah ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua sanak saudara yang berada di Malaysia dan yang juga berada di Thailand. Selamat Hari Raya.
นอกจากการเยี่ยมญาติพี่น้องแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญในวันตรุษอีดิลฟิตรีคือการสวดดูอาขอพรให้กับผู้ที่ล่วงลับที่กุโบหรือสุสานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปขณะที่บรรยากาศจังหวัดยะลาประชาชนมาร่วมกันละหมาดที่สนามกีฬาศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาจำนวนกว่า 3,000 คนท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดเช่นเดียวกับที่จังหวัดปัตตานีประชาชนหลั่งไหลมาละหมาดที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีอย่างเนืองแน่นโดยมีนายแวดือราแมมะมิงจิประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีเป็นอิหม่ามแทนอิหม่ามยะโกบรายมณีที่ถูกลอบยิงเสียชีวิตก่อนวันตรุษอีดิลฟิตรี3วันมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน